สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Jai ใจดี วันนี้ Kru Jai จะพามาทำทาร์ตไข่ค่ะ ทาร์ตไข่ง่ายๆ ทำเองง่ายๆ เราชอบอะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะ อันนี้ก็คือถ้วยเนี่ย ถ้วยนี้เป็นถ้วยสำเร็จนะคะ ถ้วยสำเร็จซื้อมาจากแมคโคร แล้วก็ไข่ไก่ ไข่แดงนะคะ ไข่แดง ใส่ส่วนผสมอะไรบ้างลูก
น้ำตาลไป
น้ำตาล น้ำตาลทรายขาว หนึ่งช้อน สองช้อน
ตามไปแล้วกัน
สามช้อน แล้วก็เกลือ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ อ่า ใส่เกลือ ต่อไป แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อน
ครึ่งช้อน
ครึ่งช้อนค่ะ แป้งข้าวโพดครึ่งช้อน นม นมอะไรคะเนี่ย
นมเนี่ยนมข้นจืด
นมข้นจืด หนึ่งถ้วยแบบนี้นะคะ นมข้นจืด
มีตะกร้อตี
เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อตี มีค่ะลูกอยู่ในกล่อง เราก็จะใช้ตะกร้อตีไข่นี่นะคะ
นี่เลย
นี่เราก็ใช้ตะกร้อตีนะคะเพื่อนๆ ตีจนละลายเลย
มีกลิ่นวานิลา
กลิ่นวานิลา เคยมีอยู่นะลูกไปหาตั้งนานแล้ว ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ Kru Jai ยังหา ยังไม่ได้หาดู ไปหาดูนะคะ ใบเตยนะ
<laughs> จะเป็นสังขยาไข่
ทาร์ตแบบไทยไงลูก
มีไหมล่ะ
มีใบเตยมีอยู่ต้นมัน
มีก็ใส่
ไปหากินวานิลาก่อนเออมีอยู่มีอยู่ไม่เห็นเลย เราตีขนาดไหนเนี่ยลูก
ตีละลายให้น้ำตาลละลาย
ตีจนละลายค่ะ ตีจนละลายน้ำตาลเลยค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยว Kru Jai ไปหากลิ่นวานิลาก่อนนะคะ พอเราตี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 ค่ะเพื่อนๆตีไข่ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้า แล้วเราก็ใส่ กลิ่นวานิลาลงไปค่ะเพื่อนๆนิดหน่อย หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตีๆให้เข้ากัน
กรองเหรอคะ
เสร็จแล้วเราก็นำไข่ที่เราตีนี่ไปกรองค่ะเพื่อนๆ เทเลยค่ะ ลูกเทสิแม่จะได้ถ่าย ค่ะเราก็นำนำไข่ที่เราตีเมื่อกี้ที่เราส่วนผสมเมื่อกี้ มากรองนะคะเพื่อนๆ
ลองสักสองรอบ
อ๋อ กรอง กรองสองรอบค่ะเพื่อนๆ กรองสองรอบ
จะตกแล้ว อืมใช่แล้ว
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วย พอเรากรองสองรอบเสร็จแล้วนะคะเราก็มาตักใส่ถ้วยนี้ค่ะถ้วยทาร์ตของเราเนี่ย
อ่ะตักใส่
ใส่เต็มไหมลูก
เต็มเลย
ใส่เพิ่มทีหลัง ทาร์ตไข่ง่ายๆง่ายขนาดนี้ทำไมเขาขายแพงจังเลย
อันนี้เป็นเวอร์ชัน ไม่ใช่วิปครีม
อ๋อ
ถ้าวิปครีมมันก็แพง
เวอร์ชั่น เวอร์ชั่นแบบ homemade ไม่มีวิปครีม ใส่ให้เต็ม ใส่ให้เต็ม โอเคค่ะเพื่อนๆ พอเรา ใส่ พอเราใส่เนี่ยค่ะในถ้วยในถ้วยทาร์ตนี้ให้เต็มแล้วเราก็จะเอาไปอบกันนะคะเพื่อนๆ เอาอบก่อน ปิด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือทาร์ตไข่ อบเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ เราจะใส่เยอะเกินเขาก็จะล้นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้สวยค่ะ อันนี้ใส่น้อยพอ พออบออกมาแล้วจะสวย สีสันสวยงาม อันนี้ก็ล้นเหมือนกันค่ะ ล้น เนี่ยค่ะ เราก็คอยดูเอานะคะ เพื่อนๆ เวลาเราใส่ในหม้ออบนะคะ หม้อ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อันนี้ทำจากหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ให้ให้เพื่อนๆคอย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 เปิดดูเอานะคะ โอ้ยร้อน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  เพราะว่า ชุดแรกที่ Kru Jai อบอะค่ะ อบ สองร้อยแล้วก็ใช้เวลายี่สิบเอ่อใช้เวลาสิบนาทีนั่นน่ะ จะจะเป็นสีน้ำตาลค่ะเพื่อนๆ จะเป็นสีน้ำตาล แต่แต่ตัวเนี้ยก็คือจะคอยเปิดดูเอาค่ะ ออกมาสวย ออกมาสวยแบบนี้นะคะ ง่ายๆ ทาร์ตไข่ เราทำให้ลูกเรากินได้นะคะ ทำขายรวยเลยเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ ครั้งแรกที่ทำค่ะ ครั้งแรกที่ทำก็โอเคอยู่สวยงาม ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือทาร์ตไข่ค่ะ เห็นไหมคะ Kru Jai ก็ทำได้อยู่นะเนี่ย สวยค่ะ อบจากหม้ออบอ่าไร้น้ำมันนะคะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เนี่ยทำจาก จากหม้อทอดไร้น้ำมัน อันนี้คือเอาออกมาร้อนๆอยู่เลยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ สวยๆค่ะ เพื่อนๆจ๋าอร่อยค่ะ ชิมแล้ว เราชอบหวานเราก็ใส่หวาน เราชอบไม่หวานเราก็ใส่หวานน้อยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือง่ายๆ เราทำกินเองในครอบครัวเราในครัวเรือนเราโฮมเมด นะคะ อันนี้ กินกับกาแฟกินกับนมอย่างอร่อยเลยแหละนะคะเนี่ย ทาร์ตไข่จาก Kru Jai จ้าเพื่อนๆจ้า Kru Jai ขอบคุณเพื่อนๆทุกทุกคนที่มาให้กำลังแรงใจ Kru Jai สำหรับเมนูทาร์ตไข่ง่ายๆนะคะ ฉบับโฮมเมดเราชอบอะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงานแล้วก็ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีคลิปที่ปังๆ ทำสิ่งไหนก็ขอให้สมสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนนะคะสำหรับคลิปทาร์ตไข่ในวันนี้ Kru Jai ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย